วิธีทำคำถามแบบนี้ขั้นที่ หนึ่ง เราต้องดูให้รู้ก่อนว่าในช่องว่างช่องนี้เนี่ยเขาต้องการคำชนิดไหน เห็นแค่นี้น่าจะพอเดาได้ว่า many firms บริษัทหลายบริษัทเนี่ยเป็นประธานของประโยคถูกไหม subjects เป็นประธานของประโยค ถ้า many firms คำนี้เป็นประธานของประโยคช่องว่างที่หายไปก็น่าจะเป็นกริยาถูกไหม verb อ่าโอเค เรารู้แล้วเนี่ยว่าช่องว่างช่องนี้ต้องการ verb แต่คำถามคือก็ไม่รู้อยู่ดีว่า choice ไหนมันเป็นกริยาถูกปะจะดูยังไง อันนั้นคือ step ถัดมาเขาบอกว่าให้เช็คที่สิ่งที่เรียกว่า suffix ให้ suffix เนี่ยมันคือส่วนที่อยู่ด้านท้ายของคำมันจะบอกว่าคำคำนั้นอ่ะเป็นคำชนิดไหนอ้าวรู้เลยเหรอ ลองมาดูกันเห็น or แบบนี้เดาได้เลยว่ามันเป็นคำนามแบบที่เป็นคนด้วยอ่ะมันใส่ช่องนี้ได้ไหมไม่ได้ก็ตัดทิ้งไปข้อหนึ่งอ่ะตัดไปหนึ่งข้อ choice ถัดมาคำว่า competitions ลงท้ายด้วย t I O N เป็นคำนามใส่ช่องนี้ได้ไหมไม่ได้ตัดไปอีกข้อหนึ่ง choice สุดท้าย competitive ลงท้ายด้วย I V E เสร็จเรา I V E แบบนี้เป็นคำ adjective ใส่ช่องนี้ได้ไหมใส่ไม่ได้ตัดไปอีกข้อหนึ่งได้คำตอบแล้วยังไม่ได้แปลเลยคำตอบคือ choice A คำว่า compete compete เป็น verb เป็นกริยานั่นเอง ถ้ารู้เรื่อง suffix รู้เรื่องชนิดของคำจบละคำถามประเภทนี้เสร็จเรา แต่คำถามคือ suffix มันมีอะไรบ้างวะใช่ไหมไปดูกัน common suffix ก็คือ suffix ที่ common พบบ่อยเจอบ่อยเหล่านี้เป็นไงครับ โอ้โห บานเลย คำถามถัดมาก็คือจะจำยังไง มันมีบานเลย suffix เนี่ย จะจำยังไงพี่มีตัวช่วย ตัวช่วยของเราคือ flashcards เรื่องของ word families ก็คือคำที่มันอยู่ในกลุ่มอยู่ในตระกูลเดียวกัน แต่ว่า suffix มันไม่เหมือนกันนะ อย่างเช่นเห็นคำว่า agree มีแปลให้ด้วย ตกลง เสร็จแล้วเราจะเห็นคำที่มันอยู่ในตระกูลเดียวกัน อยู่ใน family เดียวกันกับคำว่า agree อย่างเช่นคำว่า agreement อันนี้ agree เมื่อกี้รู้อยู่แล้วว่า agree แปลว่าตกลงใช่ไหม agreement สีชมพูแบบนี้เป็น suffix รู้เลยว่า ment มันทำให้กลายเป็นคำนาม เราก็จะรู้ว่าโอเค agreement แปลว่าข้อตกลง agree ตกลง agreement ข้อตกลง agreeable สีชมพูเป็น suffix ถูกไหม agreeable แปลว่าซึ่งตกลงกันได้ เสร็จแล้วมันจะเป็นคำถัดไป อย่างเช่น apply สมัคร application การสมัคร applicant ผู้สมัคร flashcard แบบนี้มันจะช่วยให้เราจำศัพท์ได้เร็วขึ้น เราไม่ต้องมาท่องกันทีละคำสะกดกันทีละตัวใช่ไหมแบบนั้นนะเสียเวลา flashcard เนี่ยดูไปเลยใช้ตาดูแล้วก็ฟังเสียงด้วย โอเคไหมดูแล้วก็ฟังดูกี่รอบก็ได้ ฟังกี่รอบก็ได้ แล้วเราก็จะคุ้นชิน applicant จำเป็นภาพจำเป็นเสียง ดูกี่รอบก็ได้ มันจะทำให้เราจำได้ง่ายขึ้นจำได้เร็วขึ้น โอเคไหมพร้อมแล้วไปดู flashcard เรื่องของ word family กัน
Flashcard. Word families. Agree.
ตกลง
Agreement.
ข้อตกลง
Agreeable.
ซึ่งตกลงกันได้
Apply.
สมัคร
Application.
การสมัคร
Applicant.
ผู้สมัคร
Care.
ดูแล
Careful.
ระมัดระวัง
Carefully.
อย่างระมัดระวัง
Compete.
แข่งขัน
Competition.
การแข่งขัน
Competitor.
ผู้เข้าแข่งขัน
Competitive.
ซึ่งแข่งขันกัน
Competitively.
อย่างแข่งขันกัน
Competitiveness.
ความสามารถในการแข่งขัน